Oh, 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 oh.
ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ วันนี้จะพามาลองขับ Lexus UX สามร้อย เอช ใหม่นะตัวนี้ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่าได้ระบบ Hybrid Generation ที่ ห้า ของ Toyota แล้วนะครับ เรียกได้ว่าล้ำเลยนะฮะหน้าตา UX อาจจะเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้มันมี UX ที่เป็นตัวไฟฟ้า สามร้อยอี มีตัว Hybrid สองร้อยห้าสิบเอช นะฮะแต่ตัวนี้เครื่องยนต์กลไกไม่เหมือนเดิมนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของแบตเตอรี่และระบบขับเคลื่อนนะฮะแรงกว่าตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะแจกแจงให้ฟัง ตัวนี้เป็นระบบไฮบริด Gen ห้า นะเป็นรถไฮบริดนะครับ เดิมเนี่ยเราจะคุ้นกันว่า Toyota และ Lexus เนี่ยใช้แบตเตอรี่ไฮบริดที่เป็นแร่ธาตุแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์ แต่ใน UX สามร้อย เอช สเปคที่ขายเมืองไทย แบตเตอรี่เปลี่ยนเป็นลิเธียมไอออนแล้วนะความจุ หนึ่งจุดศูนย์ กิโลวัตต์นะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยแรงขึ้นนะเครื่องยนต์หัวใจสำคัญของรถเนี่ยเครื่องยังเป็นเครื่อง สองพัน เหมือนเดิมนะแต่พอเปลี่ยนแบตเตอรี่จุไฟได้มากขึ้น ได้ Electric Density มากกว่าเดิมนะครับประจุไฟฟ้าได้มากกว่าเดิม ก็ทำให้สามารถโปรแกรมในการดึงไฟมาช่วยในการขับเคลื่อนได้มากกว่าเดิม แรงม้าก็เลยขยับขึ้นมาเป็น ร้อยเก้าสิบหก แรงม้า ม้าเพิ่มมาจากตัว สองร้อยห้าสิบเอช สิบห้า ม้า ถือว่าได้ม้าเยอะขึ้นมากๆนะฮะ คนเล่นรถจะรู้ว่าม้าขยับ หนึ่ง ตัวนี่ใช้เงินหลายตังค์นะครับ แต่ยุคที่เป็นยุค Electrify นะฮะ มีการผสมผสานกันระหว่างเครื่องยนต์ ไอ ซี อี กับมอเตอร์ไฟฟ้า มันสามารถขยับม้าระดับ สิบ สิบห้า ม้าได้แบบนี้เลยนะครับ และก็มีฟีเจอร์ฟังก์ชันเพิ่มเข้ามาด้วยนะสำหรับ UX สามร้อย เอช ราคาค่อนข้างจะน่าสนใจกับบอดี้แบบนี้นะครับ เป็นตัวเดิมเป็นน้องเล็กของค่าย แต่ตอนนี้มีเล็กกว่าก็คือ แอล บี เอ็กซ์ แอล บี เอ็กซ์ เนี่ยเป็น พันห้าร้อย ไฮบริดนะครับ เป็น Lexus เหมือนกันผมทำรีวิวไว้แล้วไปหาย้อนชมกันได้ หน้าตาของรถนะครับภายนอกเนี่ยโดยเฉพาะหน้าหลังยังเหมือน UX เดิม ผมก็จะไม่เสียเวลาพา walk around เดี๋ยวจะไปเน้นเรื่องการขับขี่เลยแต่ให้เป็นข้อมูลนิดนึง รถมี สาม เกรด มีรุ่น Luxury สองล้านหกแสนเจ็ดหมื่น บาท ตัวนี้เป็น Grand Luxury สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาท และมีตัวท็อป UX สามร้อย เอช F Sport เป็นชุดแต่ง F Sport รวมถึงอะไหล่ช่วงล่างของตัว F Sport เลย ตัวนั้นสามล้านสามนะฮะ ประกอบจากญี่ปุ่นนำเข้าแบบ ซี บี ยู ทั้งคัน ราคาเลยอาจจะตึงๆหน่อยนะครับคำว่าตึงๆเนี่ยพอไปชนกับพวกเบนซ์ บี เอ็ม ราคาแม้จะใกล้เคียงกัน แต่เบนซ์ บี เอ็ม เขา ให้ส่วนลดได้มากกว่านะครับ คือเขาสู้ได้เยอะเพราะว่าเขาประกอบในประเทศ แต่ชิ้นส่วนอะไหล่นะไม่เหมือนกันของ Lexus เนี่ยประกอบ ซี บี ยู ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างจะทนนะครับอ่ะเดี๋ยวอื่นใดกว่านี้เดี๋ยวขับไปคุยไปผมจะให้รายละเอียดขึ้นรถเลยครับ
Dance to a dance of victory, 'cause now I'm living good, no, I'm not living like I used to be. Now talk about things, talk about my mind. Now I'm free from the words that I left behind. I gotta jump.
For joy and shout aloud and make a sound. Oh, the world can stop me now, no. And on the music I will ride on the beat, play my guitar while I'm stomping my feet, yeah. I got
นะเดี๋ยวไปลองขับ UX สามร้อย เอช รุ่น Grand Luxury ด้วยกันนะครับ นี่คือความคมชัดของกล้องถอย นะฮะก็เส้นโค้งตาม องศาพวงมาลัย ก็รองรับในส่วนของการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเนี่ย ถ้าเป็นค่าย Apple คือ Apple CarPlay เชื่อมต่อแบบ Wireless นะ แต่ฝั่งของ Android ยังต้องเสียบสายอยู่นะครับ ก็ ครึ่งหนึ่งแล้ว <laughs> ก็เกือบสุดเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ หัวเกียร์แบบใหม่เป็นแบบสั้นแบบสไตล์รถไฟฟ้าแล้ว และเกียร์ก็เป็น Electric Shifter นะครับ เข้าไปแล้วมันจะเด้งกลับมาตรงกลางนะครับ ให้สังเกต ไฟบอกตำแหน่งเกียร์เอา ส่วน ยู เอ็กซ์ นะครับ หลาย ๆ อย่างได้มาจาก แอล เอฟ เอ ที่เป็นโคตรรถสปอร์ต เครื่อง วี สิบ ของค่ายนะครับเนี่ยปุ่มสวิตช์ โหมดการขับขี่ อยู่ด้านบนนะครับ โหมด normal กดสวิตช์เข้าไปนะครับ Eco หมุนลงนะ Sport ตามทิศทางของลูกศรเลย ผมชอบใช้โหมดสปอร์ต เครื่องเสียงเครื่อง สองพัน นะครับ คิดว่าจะดังกว่านี้ก็ไม่ดังนะครับ เพราะว่ามีการ ปรับปรุงเรื่องของ Ambient นะฮะ Insulator วัสดุซับเสียงต่างๆ ที่ firewall หนาขึ้นนะครับ เพื่อให้ห้องโดยสารมันเงียบ ใช้ความเร็วระดับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ยก็ถือว่าเสียงค่อนข้างจะเงียบนะครับ แล้วก็ Grand Luxury กับ Luxury เนี่ยล้อ สิบเจ็ด นะแต่ถ้าเป็นตัว F Sport ล้อ สิบแปด ได้ยาง Run Flat ก็อาจจะดังกว่านี้นิดนึง เขาทำเพิ่ม Insulator เนี่ย ก็เพื่อทำให้ตัว F Sport นั่นแหละมันเงียบ นะ ส่วนเครื่องยนต์ สองพัน นะครับ ถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะที่ตัวนี้เนี่ย น่าจะได้สเปค common กับทางสิงคโปร์ออสเตรเลียที่เขา นิยมใช้รถ สไตล์เนี้ย crossover SUV แต่คันเล็กกระทัดรัดนะครับ ก็เลยได้ระบบ Hybrid Gen ห้า เข้ามาเลยในตัวนี้ ทั้งๆที่พวก แอล บี เอ็กซ์ เนี่ย แบตยังเป็น Nickel Metal Hydride อยู่เลย ตัวนี้เป็นลิเธียมไอออน ความจุ หนึ่งจุดศูนย์ กิโลวัตต์อาวแล้วนะครับ ก็ เป็นสเปคของรถไฮบริดนะครับ ใช้มอเตอร์ไซส์ประมาณหนึ่ง แต่พื้นฐานของเครื่องยนต์เนี่ย เครื่องบล็อกนี้ถือว่าเป็นเครื่องแรงเลยนะครับ เป็นเครื่อง สองพันสี่ สูบ สิบหก วาล์ว แล้วก็เป็นวาล์วแปรผัน สอง ฝั่งนะครับ เป็น วี วี ที ไอ อี นะฮะ ก็คือ ตัว วาล์วฝั่ง ไอ ดี เนี่ย เป็นวาล์วแปรผันที่คุมด้วยมอเตอร์นะส่วนฝั่งไอเสียเป็นวาล์วแปรผันเหมือนกันแต่เป็นคุมด้วยระบบไฮดรอลิก เครื่องพื้นฐานเองเนี่ยก็แรงอยู่แล้วนะ ระดับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ พอมาจับคู่กับ มอเตอร์ไฟฟ้า ความแรงระดับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ม้าเนี่ยทำให้ กำลังสูงสุดโดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แรงม้า ส่วนแรงบิดก็ เหลือๆครับ นะใช้แรงบิดของมอเตอร์ เวลาที่ออกตัวเร่งแซงนะครับ สองร้อยหก นิวตันเมตร มาตั้งแต่รอบที่ศูนย์นะเพราะว่าตัวนี้เป็น ไฮบริดแบบเต็มรูปแบบนะครับ ผสมผสานกันระหว่างตัว parallel แล้วก็ series hybrid นะค่อนข้างที่จะล้ำเลย ผมลองขับวันนี้เนี่ยลองทั้งใน track ในสนาม ได้ลองในส่วนของ handling นะครับ ดูเรื่องของการบังคับควบคุมนะความคมของพวงมาลัย แล้วก็ดูเรื่องของศูนย์ถึงร้อยแรงขึ้นนะตัวนี้ศูนย์ถึงร้อยขยับจาก แปดจุดสี่ แปดจุดห้า วินาที เหลือ แปดจุดหนึ่ง วินาทีนะครับทำได้เพราะว่า ได้แบตเตอรี่ที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าเดิมนะครับ จ่ายไฟได้แรงนะฮะแล้วก็ได้มากกว่าเดิม ได้เนื้อของไฟฟ้ามากกว่าเดิม นะครับตัวนี้คือ ระบบไฮบริด gen ใหม่นะครับ แล้วก็ รูปแบบในการพันมอเตอร์มีการเปลี่ยนไปด้วยนะครับ รูปแบบของระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Double Wishbone ปีกนกสองชั้น นะสิ่งที่ได้เลยก็คือ เวลาที่รถเลี้ยวด้วยความเร็วสูง หรือเข้าโค้งแรงๆ body ของรถเนี่ย จะเอียงน้อยมาก ถ้าช่วงล่างด้านหลังเป็นปีกนก คู่แบบนี้นะครับ มันจะอยู่ใน รถหรูราคาแพงเลยนะแต่เขาวางไว้ใน ยู เอ็กซ์ ได้เพราะว่าตัว body ของมันเนี่ย ด้านท้ายนะครับ ด้วยความที่มันเป็น crossover SUV ที่ค่อนข้างที่จะสูงนะมีซุ้มล้อด้านหลังที่มีพื้นที่พอในการวางปีกนกด้านบน รวมถึงยัดโช้คเข้าไปอีกนะฮะ เนี่ยเข้าโค้งให้ดูเลยนะครับ บอกเลยว่า เรื่องของช่วงล่างเหนือเลย อย่าตัดสินด้วย รูปลักษณ์ราคาโลโก้บางคนยังยึดติดกับ Benz บี เอ็ม ไง คือรถพวกนี้ต้องลองขับนะแล้วพอมาเป็น เอ็ม วาย ยี่สิบห้า นะเรา test กันเนี่ยกลางปี ยี่สิบสี่ แต่ด้วยความที่ไทยได้ตัว UX สามร้อย เอช ที่เป็นแพ็กเกจใหม่เร็วนะครับ จริงๆ มันเป็น model year ปี สองพันยี่สิบห้า เลย ทาง Lexus Group เพิ่มระบบ Vehicle Posture Control หรือ วี พี ซี เข้ามาอีก ระบบตัวนี้มันใส่มาใน Lexus แอล เอ็ม โฉมใหม่เป็นโมเดลแรกนะครับ ใช้ปั๊ม เอ บี เอส ในการช่วยเพื่อลด เรื่องของ Pitch and Roll นะฮะ เวลาเบรกเนี่ยรถจะไม่หน้าทิ่ม เวลา เข้าโค้ง แล้วรถเอียงเนี่ยมันจะมีการช่วยเบรกล้อด้านในของล้อหลัง เพื่อคุมไม่ให้รถเนี่ยมันโยนตัวมากนัก เวลาที่เราไปด้วยความเร็วนะเราทำการเข้าโค้งด้านซ้าย ก็จะมีแรงหนีศูนย์รถมันก็จะยุบไปด้านขวา สิ่งที่ระบบ วี พี ซี ทำเนี่ยก็คือจะเบรกล้อหลังด้านในโค้งไว้ แบบเราจะไม่รู้สึกนะครับ เราจะรู้อย่างเดียวว่ารถมันนิ่ง นะรถมันจะไม่ย้วยไม่โยนไปมากนัก นะครับ นี่คือการทำงานของระบบ และอีกระบบหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาคือระบบเบรก เอ เอช บี จี ตัวนี้ก็เอามาจาก Lexus แอล เอ็ม เช่นกันนะครับ จะทำให้การเบรกเนี่ย มันเนียนมาก ระบบ เอ เอช บี จี เนี่ย นอกจาก ตัวระบบเบรกจะมีแม่ปั๊มเบรกตัวปกติแล้ว นะ มันจะเพิ่มตัวปั๊มน้ำมันเบรกอีกชุดหนึ่ง ทำหน้าที่เสริมแรงดันน้ำมันเบรก สิ่งที่ได้ก็คือ ประสิทธิภาพในการเบรกมันสูงนะครับ ระยะเบรกอาจจะไม่ได้สั้นไปกว่าเดิม แต่รถเนี่ยมันจะเบรกแบบเนียนๆนิ่งๆ แต่ก็ต้องบอกให้เข้าใจนะครับว่ารถเนี่ยมันเป็น เอ่อเหมือน model year นะครับ มันไม่ได้ปรับหน้าตา แล้วอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยถ้าไปเทียบกับตัวที่ออกมาใหม่ๆหลังๆเลยอย่างพวก แอล บี เอ็กซ์ ใช้พวกนั้นเนี่ย สวิตช์เปิดประตูเนี่ยเป็นสวิตช์ไฟฟ้าเลยเป็น e-latch แต่ของ ยู เอ็กซ์ เนี่ยยังเป็นสวิตช์แบบดึงอยู่นะครับ เพราะตรงนี้อย่างที่บอกครับโมเดลนี้ก็ ออกสู่ท้องตลาดมา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่ตอนที่ เป็นไฟฟ้านะมาเป็น สองห้าศูนย์ เอช นะครับ ตัวนี้เป็นเหมือนรุ่นปรับปรุงอุปกรณ์นะครับ ก็ลองดูว่าเขาจะมี แคมเปญโปรโมชั่นอะไรเสริมเข้ามาไหม นะฮะ แต่สิ่งที่ได้นะ โดยรวมที่ผม อธิบายให้ฟังนะครับเนี่ยให้เห็นเลยว่าพอได้โครงสร้างช่วงล่างที่มันดีแล้วเนี่ย สิ่งที่ได้ก็คือขับสบาย นะนุ่มนวล แล้วก็เวลาเข้าโค้งอะไรต่างๆ อาการโยนไม่มีนะครับ ถือว่า ยู เอ็กซ์ เนี่ย คือ ภายใต้กระดองเล็กๆของมันเนี่ย ของที่อยู่ในรถค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็เป็น gen ใหม่ก็คือ ระบบไฮบริด gen ห้านะฮะเป็นโมเดลแรกๆเลยของ รถ Lexus Hybrid ที่ขายในเมืองไทยนะครับสำหรับ Gen ห้า แล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือปรับ มาตรวัดเรือนไมล์ให้เป็นแบบ Full Digital นะทุกอย่างแสดงผลแบบดิจิตอลหมดเลย ส่วนระบบความปลอดภัยนะครับ Adaptive Cruise Control นะฮะ เป็นแบบ Dynamic Radar Cruise Control ด้วยเป็น Stop and Go มีทุกอย่างแล้วก็ตอนที่มันออกตัวนะ เนียนมากครับ อ่าเดี๋ยวดูนะ ตอนนี้ผมเปิด Adaptive Cruise Control คันหน้าออกไปนะครับ ผมกด Resume นี่ฮะ มันออกตัวค่อนข้างจะเนียน ระบบที่ผมบอกไปเนี่ยก็คือ Vehicle Posture Control มันทำทั้งตอนเบรกและตอนรถออกตัวนะครับ เพื่อไม่ให้ มันเกิดอาการ หน้ายกนะฮะนี่คือความเนียนของ การขับขี่ ในรถ Lexus Gen ใหม่ที่มีระบบ วี พี ซี มาให้เหมือนใน แอล เอ็ม นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะต้องไปไล่ดูในแคตตาล็อกว่า Lexus ที่คุณจะซื้อมันได้อัปเกรดเป็นอุปกรณ์พวกนี้หรือยังนะครับ คือ Lexus มีหลายโมเดลนะผมก็ไม่กล้าบอกว่า Lexus รุ่นใหม่ๆ มันขับเนียนแบบ แอล เอ็ม แบบ ยู เอ็กซ์ แล้วนะครับ ต้องไปไล่ดูนะเขาทยอยอัปเกรด แล้วก็รถยังมีระบบ Lane Take Assist นะแต่เป็นของ Lexus นะ ผมเรียกชื่อมันก็ระบบคล้ายๆของของ Toyota แต่จะบอกว่าพอจาก Toyota เป็น Lexus แล้วอ่ะ ก็คนละแบบนะ ชิ้นส่วนอะไรไม่ว่าเจ้าของ Lexus ก็เป็น Toyota นึกออกไหมครับ แต่วัสดุอุปกรณ์ไม่เหมือนกันนะครับ น็อตสกรูทุกตัวนะฮะเกรด Lexus ก็จะดีกว่าแพงกว่า จะแน่นกว่านะฮะนิ่งกว่าตรงไหนเป็นอลูมิเนียมลดน้ำหนักได้ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับยิ่งตัวแพงๆของเขานี่ แทบจะอลูมิเนียมทั้งคันนะครับอย่าไปเผลอกดมัวซัวนะบุบ เคาะไม่สวยนะครับ เนี่ยฮะเนี่ยเตือนแล้วก็ ดึงพวงมาลัยกลับมาให้ ทุกอย่างสวิตช์อยู่บนพวงมาลัยหมดแล้วนะครับ สำหรับ ยู เอ็กซ์ เป็นโมเดลแรกๆเลยที่เป็น ได้ในเรื่องของการจัดวางอุปกรณ์แบบรูปแบบใหม่ แล้วก็กลับมาเป็นโมเดลแรกอีกที่ได้ระบบไฮบริด Gen ห้า วัสดุอุปกรณ์ค่อนข้างเนียน การแสดงผลระบบไฮบริดตัวนี้ก็ ผมเชื่อมต่อ มือถือนะครับ มันก็จะมี เนี่ย Apple CarPlay ดูแผนที่ฟังเพลง YouTube Music ได้นะครับ แต่ถ้าเรากลับไปดูรถของเรา ก็มีเรื่องของ Energy Flow ต่างๆ ปรับอุณหภูมิแอร์อะไรเงี้ยทำที่หน้าจอได้แต่ง่ายๆเลยก็มีสวิตช์ให้กด เป็น piano key ให้กดแบบนี้โอเคครับแรงดันลมยางนี่แสดงผลเป็น พี เอส ไอ แล้วก็เรื่องของอัตราบริโภคเชื้อเพลิง เขาว่ากันที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะพอเป็นแบตแบบลิเธียมไอออนเนี่ยมันก็จะทำได้นะครับมันจะทำได้ เสถียรกว่าตอนเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับส่วนถ้าเดินทางไกลใช้ความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป รถมันขับมันอ่ะนะก็อาจจะมีบ้างตัวเลขมันก็จะลดหลั่นลงมา ก็จะเหลือ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรครับแต่ถ้าใช้งานในเมืองเนี่ย รถที่เป็นแบตแบบลิเธียมไอออนนี่จะค่อนข้างประหยัดน้ำมันนะครับ แล้ว รถมันจะ ใช้ อี วี โหมดได้นานหรือวิ่งแบบ เครื่องยนต์ไม่ติดนะรวมถึงจอดแล้วก็ เข้าโหมดที่เป็นแบบแอร์ติดแต่เครื่องยนต์ไม่ติดเนี่ยมันจะทำได้นานกว่าเดิม เพราะว่ามันสามารถ ประจุไฟฟ้าได้มากกว่าแบตแบบนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับผมรักษาระยะห่าง จะกี่ step ก็แล้วแต่แต่พอเป็นรถคลาส Lexus แล้วเนี่ย มันค่อนข้างมั่นใจครับเวลามันเบรกหน้าไม่ทิ่มหรือว่า มี ยานพาหนะที่แบบ เขา ติดตั้งอุปกรณ์หรือบรรทุกอะไรที่มัน ยาวเกินไป แล้วดูแบบ เฮ้ยถ้าเป็นรถปกติแล้วเนี่ย มันอาจจะไม่จับเพราะว่าเรดาร์มันจะจับเฉพาะในส่วนของ body รถที่เป็นโลหะนะแต่ถ้าเจอพวก รถบรรทุก ที่มีของยื่นเข้ามามันจับหมดนะค่อนข้างจะฉลาดนะครับใช้ทั้งเรดาร์และกล้องแล้วดูดิ คันหน้าติดไฟแดงเบรกแบบทันทีนะครับมากันเร็วๆมัน เบรกแล้วก็ไหลมาใกล้ๆแล้วก็ไม่รีบหยุดนะครับยังไหลเข้ามาได้อีก เนี่ย คือทำไมเราต้องจ่ายเงินแบบสองล้านหก สองล้านเจ็ดเห็นไหมครับในเมื่อ Yaris Cross คันไม่ถึงล้านก็มีใช่ไหมพวก Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go Corolla Cross คันแค่ล้านหนึ่งล้านสองก็มีแต่ทำไมเราต้องจ่ายเพิ่มอีกสองเท่าตัวเนี่ยคุณภาพการขับขี่มันเป็นแบบนี้เหมือนคนเคยใช้ Luxury Brand Luxury Car มันจะลงไปไม่ได้เหมือนแบบพอไปขับแล้วทำไมมันโยนมันเวียนหัวเบรก ก็หน้าทิ่มออกตัวก็หน้ายกนะครับกว่าจะปลดเบรกมือไฟฟ้าได้อะไรเงี้ยดังตึ้งตั้งคือ คุณภาพในการขับขี่มันคนละแบบจริงๆก็ ทั้งหลายทั้งปวงที่ปากเปียกปากแฉะจะบอกเนี่ยก็คือ ไอ้ความเป็น มันตัวเล็กนะแต่มันเล็กพริกขี้หนูนะครับเล็กแบบที่ว่าถ้าคุณเอาสเปคมากาง Yaris Cross มันก็มีทุกอย่างนะแต่ยังไงมันก็ไม่เหมือน Lexus UX สามร้อย เอช นะฮะ ขออภัยนะครับที่ไปเทียบแบบข้ามเลยข้ามชั้นนะครับเพราะคนมาติดตามหลังๆก็จะเห็นว่าเฮ้ยยุคแบบนี้คนรวยเองเขาก็ประหยัดนะถ้าไม่ได้จะขับ Porsche เพื่อจะเอาที่จอดซุปเปอร์คาร์จะซื้อ Lexus ไปทำไมในเมื่อ Corolla Cross ก็มีทุกอย่าง Yaris Cross ก็มีทุกอย่าง เนี่ยมันไม่เหมือนกัน นั่งนี่แบบว่าแค่เบาะนั่งมันก็สบายแล้วอะ นุ่มสบายมากๆการจะเบรกการจะออกตัวมันเนียนนวลไปหมดนะครับใครขึ้นรถก็มีแต่คำชมอะมันมีแต่ความสบายนะนี่คือ Luxury Brand มันขับขี่ได้แบบนี้เลยครับ ท้ายฟันธงนะครับว่า UX สามร้อย เอช เนี่ยน่าเล่นหรือเปล่าแล้วก็เหมาะกับใครบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆนะฮะถ้าดูจาก สมรรถนะของรถนะฮะถือว่า อยู่เหนือกว่าคู่แข่งในท้องตลาดที่เป็นรถ Luxury Car ด้วยกันใน segment นี้นะครับแล้วตัวรถเองเนี่ยเราเคยเรียกเขาว่าเป็น Lexus ตัวเล็กที่ว่ามันเล็กเนี่ยก็คือฝั่งยุโรปเขาพูดนะครับเขาตั้งใจจะทำรถ crossover SUV ขนาดเล็กแต่เล็กของเขาพอมาอยู่บ้านเราเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ได้เล็กมากความยาวจากหน้าถึงหลัง สี่ เมตรครึ่ง กว้างเมตรแปด สูงเมตรห้าสิบสองนะฮะฐานล้อวัดจากกึ่งกลางดุมล้อหน้าถึงดุมล้อหลัง wheelbase อยู่ที่ สองพันหกร้อยสี่สิบมิลลิเมตร ก็ไม่ได้เล็กนะครับ มันก็คือ C พอดีนะฮะ C SUV หรือด้วยราคานะครับถ้าเอาไปเทียบกับ จี แอล ซี เขาก็ถูกกว่า บางคนบอกว่า จี แอล เอ ไหม มันเกินนะมันเกินกว่าพวก Baby Benz Baby BMW นะครับมันเทียบกับพวก เอ็กซ์ สาม หรือ จี แอล ซี อย่างนั้นเลยนะฮะแต่ตัวนี้ราคาถือว่าดีเลยนะครับสองล้านเจ็ดในรุ่น Grand Luxury นะสิ่งที่ได้หน้าตาต่างๆนะฮะมันเหมือนตัวท็อป F Sport F Sport เนี่ยที่เป็นตัวท็อป ปกติ F Sport มันก็จะแพงมากอยู่แล้วนะครับแต่พอมาเป็น สามร้อย เอช F Sport จริงๆก็ไม่ได้แพงนะฮะเมื่อไปเทียบกับที่เป็น MG Line หรือเป็นตัวชุดตกแต่ง M Sport ของ บี เอ็ม สำหรับราคาสามล้านสามใน F Sport นะแต่ที่คุ้มเลยคือตัวนี้ สามร้อย เอช Grand Luxury นะครับได้โคมไฟหน้าเหมือนตัวท็อป ที่ฉีดล้างโคมไฟหน้าก็มีมาให้นะมันจะมีแค่ สีของกระจังหน้านะครับแล้วก็ชุดแต่งนิดหน่อยนะหัวหมอนพวงมาลัย performance damper หน้าหลังที่อยู่ข้างในเรามองไม่เห็นเป็นเหมือนกันสะบัดนะครับ F Sport ก็จะได้แล้วก็ล้อ F Sport ยาง run flat เออก็เริ่มเยอะแล้วนะแต่ก็ส่วนต่างประมาณนี้ครับส่วนต่าง ห้าแสน นะฮะมันก็ก็เยอะแต่มันเหมือนแบบ เหมือนได้ขับตัวท็อปอะสุดอะนึกออกไหมฮะแต่ถ้าเอาคุ้มเลยตัวนี้คุ้มเบาะนั่งก็กระชับนะฮะคุณภาพหนังที่เอามาตกแต่งภายในก็ค่อนข้างจะดีการขับขี่ก็ดีด้วยนะครับพื้นฐานของ ยู เอ็กซ์ อ่ะ ขับดีอยู่แล้วมันเป็น crossover ที่ให้ช่วงล่างด้านหลังเป็น Double Wishbone ไปไล่ดูนะครับพวก จี แอล ซี อะไรพวกนี้ก็ Multi-Link ด้านหลังเท่านั้นเองนะฮะก็จะเน้นอิสระด้านล่างนะครับแต่เวลาขับขี่สไตล์สปอร์ตเนี่ย body มันจะไม่นิ่งเท่ากับทาง ยู เอ็กซ์ และอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้ถ้าได้ลองขับแล้วแล้วก็ศึกษาลงไปที่ตัวรถเนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันน่าใช้ก็คือ generation ที่ ห้า ของระบบไฮบริดของ Toyota ที่ใส่มาใน UX สามร้อย เอช นะครับตัวนี้เป็น เอ็ม วาย ยี่สิบห้า นะเป็น Model Year ปี สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยนจากแบตนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์มาเป็นลิเธียมไอออนแล้ว นะก็จะมีเรื่องของอัตราบริโภคเชื้อเพลิงที่ดี เก็บไฟได้เยอะอายุการใช้งานยาวนานยิ่งขึ้นนะครับก็ไปลองศึกษากันดูนะฮะแต่เรื่องกล้องรอบคันยังไม่มีก็ใช่นะครับมีกล้องถอยแต่อายุอานามมันก็ประมาณหนึ่งแล้วนะครับอายุโมเดลของตัวนี้นะก็ประมาณสักเกือบเกือบสามปีแล้วนะฉะนั้นมันก็อยู่ในช่วงที่ คู่แข่งเขามี model change พอดีในบางค่ายนะครับก็คือฝั่ง จี แอล ซี หลายคนดูบอกเฮ้ยด้วยราคงราคามันถึง จี แอล ซี ไหมแค่ จี แอล บี หรือเปล่าแต่ จี แอล บี มันเป็นเจ็ดที่นั่งนะครับแล้วก็ขับหน้านะเน้นเรื่องอรรถประโยชน์ไม่ได้เน้นในเรื่องของสมรรถนะนะครับช่วงล่างก็ให้มาง่ายๆนะครับงานประกอบอุปกรณ์ต่างๆนะเกรดมันจะไม่เหมือนของ ยู เอ็กซ์ เขานะครับอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับ ยู เอ็กซ์ จริงๆอ่ะทางยุโรปเขาตั้งใจทำเพื่อตลาดพวกเขาเลยนะครับแล้วก็เมืองเศรษฐกิจใหญ่ๆที่รถติดอย่างเช่นกรุงเทพเนี่ยใช่เลยเชียงใหม่นี่ก็ใช่นะแต่ถ้าเราจะใช้แบบเหมือนเป็นคันที่สองของบ้านแล้วใช้ให้มันครบมันก็ต้องไปใหญ่แบบพวก อาร์ เอ็กซ์ มันถึงจะพอนะแต่ตัวนี้ราคามันครึ่งหนึ่งของ อาร์ เอ็กซ์ นะครับก็เหนือสิ่งอื่นใดผมว่าถ้าได้ลองขับนะคุณจะชอบมันแล้วก็จะลืมหลายๆเรื่องลืมว่าแหมมันล้อมันไม่เหมือน F Sport เขานะหรือ Styling นะครับมันแนวหรูอยากได้สปอร์ตมากกว่านี้แต่ตัว F Sport ก็สามล้านสามเลยนะฮะตัวคุ้มอ่ะอย่างที่ผมบอกราคามันกำลังดีไงสองหกสองเจ็ดแบบนี้นะครับแต่ถ้าคุณได้ลองขับ บอกเลยว่าคุณจะหลงรักมันรถที่ช่วงล่างด้านหลังเป็น Double Wishbone แบบนี้มันขับดีจริงๆเหมือนเราขับพวก อ่า ไอ เอส อย่างเงี้ย Lexus ไอ เอส คือตัวสปอร์ตแบบนั้นเลยนะฮะโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับลองศึกษากันดูนะฮะสำหรับรถไฮบริดตอนนี้คนกำลังตื่นตัวเพราะว่า เห็นปัญหาของกลุ่มรถไฟฟ้าเห็น จอตากฝนหรือน้ำท่วมแค่ หัวเข่าอะไรอย่างเงี้ย มันมีปัญหากันนะครับแล้วก็เรื่องของ Infrastructure ก็คือจุดชาร์จนอกบ้านมันยังไม่เพียงพอต่อการใช้งานนะฮะซื้อรถแบบนี้บางทีไม่ได้อยากจะประหยัด ค่าน้ำมันเพิ่มมา เทียบกับไฟฟ้าแล้ว save เงินไปเดือน สี่ห้าพัน คือค่าตัวรถมันก็ นะครับสำหรับคนจนๆมันคือซื้อบ้านได้ลดราคาสองล้านเจ็ดกลุ่มคนกลุ่มนี้จริงๆเขาไม่ได้ติดมากเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ว่าเงินจะไม่พอเติมน้ำมันนะไปเป็นชาร์จไฟดีกว่ามันคนละกลุ่มนะครับมันคนละกลุ่มกับแบบ คนขับ รถ mass โตโยต้าอะไรอย่างนี้เนาะคนขับ Lexus ก็ค่อนข้างจะมีสตุ้งสตังนะฮะตรงนี้ผมก็เอามารีวิวแล้วก็พยายามเล่าให้ฟังในหลายๆแง่มุมที่มาที่ไปของมันนะครับเพราะว่า ยู เอ็กซ์ หลายคนจะบอกว่า แหมทำให้ใหญ่ไปกว่านี้เลยได้ไหมเครื่องก็ตั้ง สองพัน ซีซี พ่วงด้วยมอเตอร์ไฟฟ้ากับแบตเตอรี่ไฮบริดอย่างที่ผมเล่าไปถ้าฟังตั้งแต่แรกจะเข้าใจว่าที่มาที่ไปของมันเขาตั้งใจว่าอยากจะมีโมเดลหนึ่งแล้วเป็น flagship ด้วยนะ ตัวเนี้ยตั้งใจทำมากๆนะครับ บางโมเดลทำแล้วก็เลิกใช่ไหม ซี ที ต่างๆ แต่ ยู เอ็กซ์ เนี่ยจริงๆรถที่เป็นแบบฐานล้อประมาณ สองจุดหก เมตร แล้วเป็น crossover แบบนี้เขาอยากให้มันมีแล้วก็ใส่ของที่มันดีลงไปนะครับ ของที่มีคุณภาพทั้งเรื่องของเครื่องยนต์ช่วงล่าง interior อุปกรณ์ภายในนะครับ ก็เอามาฝากพวกเรานะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมยังไงฝากติดตาม DriveAutoBlog ด้วยนะครับ ทั้ง YouTube Facebook TikTok Instagram ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 oh.